โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับผมในการ OTK เกมนี้ชื่อว่า Shadow Fight 3 นะครับผม ซึ่ง <laughs> อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะฮะ แหม มันมี <laughs> lucky board มานะฮะ แหม ซึ่งผมหมุนไปละ เกือบจะ 200 ใบ แม่ง skin ก็ยังไม่ออกนะครับ คือตอนนี้ผมก็ไปฟาร์มโทเค็นมาอีกนะฮะ จนได้มา 5,000 ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเปิดได้หรือเปล่า <laughs> เอาไปว่ารอบนี้ผมจะเปิดรอบละ 25 ใบไปก่อนนะกันนะฮะ แหม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า คือแม่งออกยากมาก คือตอนนี้ผมหมดไป 200 กว่าๆแล้วนะฮะ แหม ผมดูในกลุ่ม Shadow Fight นะฮะ แม่งมีคนเปิดไป 500 ใบไม่ได้เว้ย ผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ เอ้า เปิดมาก็ 12 มีแล้ว ไม่อยากได้ โอ้ย โคตรเกลือทุกคน ผมอยากได้ 8 อ่ะตอนเนี้ย คือขาดอย่างเดียวอ่ะฮะ เฮ้ยแต่ผมแบบ โอ้โห ไม่อัปเกรดด้วย แย่ว่ะ แม่ 11 โอ้โห แม่เจ้าเว้ย โอ้โห ดูมันให้ฮะทุกคน แม่เจ้า แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะ ของแรร์ๆมักจะได้ยากเสมอ แม่ไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆนะฮะ 3 โอ้คุณพี่ 8เถอะครับ โอ้โห 11 นะครับ แม่ โอ้ยากว่ะ เกลือ โอ้ 11 อีกแล้ว <laughs> คุณพี่จะออก 11 อะไรบ่อยขนาดนั้น ขอในอยเถิด 1 โอเค จบเรียบร้อย ตอนนี้ผมไม่อยากได้อะไรอ่ะ ผมอยากได้ 8 นะฮะ <laughs> แม่ หรือว่าผมจะเป็นเหมือนกับคนในกลุ่มวะ 500 ใบยังไม่ได้อ่ะ โอ้โห รายนั้นนี่เขายอมแพ้เลยนะฮะ แหม เดี๋ยวผมจะกลับเข้าไปดูในกลุ่มอีก ถ้าเจอคอมเมนต์เขาเดี๋ยวผมจะแคปมาให้ดูนะฮะ ไอ้ยะ 500 ใบยังไม่ได้ครับทุกคน ผมแค่ผ่านไป 200 เกือบจะ 300 ใบ ถ้าไม่ได้เหมือนกันนี่ก็ โอ้โห เป็นเพื่อนกันเลยนะฮะ แม่เจ้า ไม่ออกจริงอ่ะพี่ เฮ้ย มันแรเลยขนาดที่ <laughs> 500 ใบไม่ได้ อันนี้ผมก็ <laughs> แบบเริ่มไม่มีหวังแล้วนะฮะ แม่ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นลองพยายามดูก่อนนะฮะ แหม มันเหลืออีก 2 วันน่ะ ถ้า 2 วันนี้ไม่ได้ก็คือไม่ได้อ่ะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก โอ้โห พี่เอ้ย -1 มาให้ไม่ได้เหรอ ไม่อยากได้กุญแจแล้วว่าแม่งได้เยอะ โอ้โห ผมจะเปิด 25 ใบแบบยังไม่กอคลิปนะฮะ แหม มาดูกันนะว่าจะได้หรือเปล่า โอ้โห พี่ <laughs> เห็นแล้วจะร้องไห้ โอ้ 9 โอ้ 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 ใครก็ได้เอามีดมาแทงหัวใจทีฮะ <laughs> 8 ไม่ออกเลย 3 โอเค ออกบ่อยๆ คือตอนนี้ผมไม่อยากได้กุญแจแล้วไง โอ้ 9 โอ้โห คุณพี่เอ้ย เกินไปเกินไป <laughs> ไม่อยากได้8เถอะ1โอ้โอ้มึงเอามาลบกับจำนวนเมื่อกี้ได้ไหมเนี่ยกูอยากได้8 11โอ้ย <laughs> บาดตาบาดใจนะฮะขอ10ไม่ได้เหรอ10ก็ยังดีนะได้โทเค็นเนี่ย แหมขี้เกียจไปเล่นน่ะ แหม โอ้โหไม่ได้จริงๆครับไม่ได้จริงๆ8ต้องมาแล้วโอ้โห9โอ้โห มาจริง8ไม่มาเลยนะครับ8 8 8 9โอ้โห ถ้ามันให้เติมนะผมไม่อยากจะคิดภาพเลยว่ะ <laughs> หมดเป็นพันแน่ๆหรืออาจจะกระโดดไปถึงหมื่นนะฮะถ้าแบบมันให้เติมอ่ะ <laughs> โอ้ใบสุดท้ายมึงต้องมาแล้วเพื่อนโอ้ย8 8 8 11 <laughs> มันจะไม่ให้เราจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย11ครับ ไปต่อเรื่อยๆ9โอ้โอ้พอพอพอเลิกเลิกเลิก <laughs> แม่มพูดเล่นนะฮะมาเหลืออีก 4,000 มาดูกันเอ้ย4มันจะแตะ ผมจะแตะ500ใบอะคือตอนนี้อยู่ในช่วง300ใบอยู่อะคือมันไม่มาจริงๆเหรอเฮ้ย ผมไม่อยากได้ไอ้พวกขวัญพวกนี้ผมอยากได้ skin อะ skin สวยๆจัดไปพี่ชาย25ใบ โอ้โห โอเคเดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะกอคลิปให้มันไวขึ้นนะฮะเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาคนดูนะฮะโอ้โห2วันจะได้ไหมเนาะ
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. So this ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick, tick, boom, you blown, leave that head missing. I'm a phenomenon, stacking cheese like it's Parmesan. 8 different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoken into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rapped it, then I lived it. There's no cap, and I be spitting missiles.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
โอ้มันออกแล้วโอ้ ไอ้เย้ยกว่าจะได้ไอ้สัตว์โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งโอ้ขออภัยคำหยาบฮะโอ้200กว่าใบไอ้บ้าไอ้เหี้ยโอ้โหใช้ ticket ไป200กว่าใบเลยนะโอ้ได้แล้ว โอ้น้ำตาจะไหล โอ้ผม คือแบบ <laughs> เมื่อกี้ผมหมดหวังเลยนะแบบหมดอะไรตายอยากเลยนะโอ้ยแม่งไม่ออกแน่ๆว่ะไม่ออกแน่ๆว่ะเย้ยแม่งออกแล้วโอ้ Jesus Christ oh fucking god <laughs> มันออกแล้วฮะแม่งเอ้ยโอ้ยแต่ผมสงสารคนนั้นอ่ะไอ้คนที่มันใช้ตั๋วไปต้อง500ใบอ่ะ แม่เจ้า ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้เขาได้ยังแต่โอ้ผมได้แล้วโอ้ โอ้โคตรเท่โอ้ so cool man โอ้ ได้เว้ย <laughs> เก็บอาการแทบไม่อยู่นะครับดู ticket ตอนนี้เหลือ9ใบนะฮะ มา9ใบสุดท้ายมาเปิดเล่นกันซะหน่อย แม่ของดีก็อย่างเงี้ยเอ้ย มันก็จะได้ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> แม่เจ้าโอ้ผมนึกว่าผมจะไม่ได้แล้ว แม่เมื่อกี้ตัดใจนะ <laughs> ประมาณแบบว่าถ้ามันหมด 2,000 นี้ไม่ได้คือแม่งไม่ได้จริงๆอ่ะดูอะ เฮ้ยไม่ได้ออกยากขนาดนั้นนี่หว่าก็แง่แบบแม่งได้แบบก็พูดได้หน่อย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าลองตีคร่าวๆนะรอบที่แล้วผมเปิดไปน่าจะประมาณ 200-300 ใบแล้วมั้ง มันยังไงอ่ะผมยังเปิดไม่ถึง400ใบด้วยซ้ำงั้นก็แปลว่าแม่งได้ยากเหมือนกันนะคือมึงต้องขยันเล่นแบบตืดๆเลยอ่ะครับ แม่ แต่ว่าเพชรออกบ่อยมากเลยฮะ แม่เจ้า จะถามว่าผมอยากได้เพชรไหม ไม่อยากได้อะไรเลย <laughs> อยากได้แค่เนี้ยแล้วมันก็ได้วะนะฮะแหม เพราะว่าเพชรส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้ไง เพราะแบบเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ผมไม่ค่อยสนใจนะครับ เพราะมันมีครบแล้วนะครับ แหม เฮ้ยแต่ว่าโหได้8แล้วดีใจอยู่13เนี่ยเพชรออกมาอีกแล้ว <laughs> ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะฮะ แต่ก็เอามาก็ได้สะสมสะสม แหมโอ้เกือบ 9,000 เลยอะได้9นะฮะ โอ้ได้อันนี้ แม่อ้าว <laughs> กุญแจ อันนี้มัน10นี่หว่า โอเค ก็ยังดีนะฮะโอ้ได้เซตมาแล้วโคตรดีใจเลยไหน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 เอาไปลงแรงซะหน่อย แม่ อุ้ยกว่าจะได้นะครับ แม่เจ้าเว้ย <laughs> ไปเล่นกันดูฮะ ว้า ชุดสวยมากเลยอ่ะเฮ้ย แน่แต่ว่าไอ้เซตนี้ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่ามันไม่ถนัดนะครับ อย่าไปเฮ้อนี่หัวแตก พอจับจังหวะเซตได้อยู่ฮึบนี่ตายไปซะ แหมผมไม่ค่อยถนัดเซตนี้เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าชุดแม่งสวยมาก